ทางไปนาปูคอนกรีตทางไปนาประเทศไทยพี่น้อง นี่คือทางไปนาประเทศไทยเลยนี่คันในเมืองนี่บ่ได้แปลกใจเลย เป็นอย่างเพิ่นคือเอามาปลูกไว้ทุ่งนานี่นะนี่นี่
ก็นี่ไง นี่ไงนี่ไง
เขตอาเซียนนี่ก็ห่วย ก็คือว่าอันดับหนึ่งคือกันได้ค่อยว่า สบายดีข่อยกุ้งวัยรุ่นขายฝัน มื้อนี้มา จักมาแนวใดยังว่าโอ้ยลงทีบลงแดนมาพี่น้องแต่ว่ามันก็มีความที่ประทับใจอยู่อย่างหนึ่งคือว่า ทางไปนาประเทศไทยพี่น้อง โอ้ย พอจะเกิดมาก็เคยเห็นนี่คือกันนี่ โอ้ ทางไปนาปูคอนกรีต เป็นทางดำ โอ้ยอีหยังมันจะเป็นขนาดนี้พี่น้อง ตอนแรกก็คิดว่าสิมีแต่อยู่ แบบในเมืองในที่มีทาง ทางไปนาก็ยังเป็นทางดำโอ้ยคนประทับใจแห้งอะไรวะ ทางไปนาอะไรได้นี่นี่ นี่ นี่เบิ่งที่นี่ นี่ทงให้ทงหน้า โอ้ สุดยอดอะไรวะแล้วก็หนทางเพื่อนนี่ก็โค้งไปตามทงให้ทงหน้านี่พี่น้อง โค้งไปตามทงให้ทงหน้าโอ้ นี่ สุดยอดอะไรพี่น้องเอ้ย นี่คือทางไปนาประเทศไทยเลยนี่ โอ้ย ขี่รถมามั่วๆจักสิจักทางออกหรือบ่ยังนี่นะ โอ้ยผู้ รถก็เจ้าก็ยังมาได้พี่น้องเอ้ย ดูติ แบบ ขนาดว่าทางไปนายังซ้ำนี่
รถเก๋งอีกนะบ่าวกุ้ง
โอ
รถใหญ่นะบ่แม่นรถจักรนะ
้
นั่นสวนทางกัน
รถเก๋ง
สวนทาง
รถเก๋งไปนา
สวนทางกัน
เกินไปแล้ว นี่คือประเทศไทยเลยนี่พี่น้อง บ่แม่นแบบ อยู่แบบ ประเทศนอกไหนอย่าเข้าใจผิดนี่คือประเทศไทย นี่ โอ้รถไปนาขี่รถ บี เอ็ม
โอ้
โอ้ เกินไปแล้ว ขี่รถเที่ยวทางเมื่อหน้าขี่รถ บี เอ็ม พี่น้อง โอ้ สุดยอดอะไรประเทศไทย ประเทศไทยนี่เพิ่นคือเกินแท้วะฮะ เพิ่นสร้างได้แนวใดพี่น้อง สร้างถนนหนทางให้ชาวนาขี่รถมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคันบ้านข่อยนี่เป็นทางแดงบ่ได้แปลกใจคันบ้านข่อยนี่เออข่อยสิบ่แปลกใจได้เป็นทางแดงอันนี้ข่อยแปลกใจข่อยตกใจเลยข่อยเห็นตอนแรกข่อยขี่เข้ามาข่อยคิดว่าสิมันสิมาสุดอยู่แถวคอนโดเขาบ่แม่นพี่น้องเอ้ยบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นก็เป็นตาสะอ่อนเนี่ยประเทศไทยทางไปไร่ไปนาไปทุ่งนาเป็นทางดำทางคอนกรีตโอ้ยมันเกิดขึ้นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยนี่อันนี้คือความรู้สึกจากใจข้อยเลยเด้อนี่เพราะว่าข้อยบ่เคยเห็นเด้ข้อยเคยเห็นข้อยเคยเห็นแต่แบบเออแบบทางแบบแล่นออกไปทางใหญ่นี่เห็นแต่ว่าทางไปนาโอ้มันสุดยอดอะลีพี่น้องนี่ทางสองเลนเด้นี่สองเลนเด้สองเลนเด้รถนี่เลียนสวนกันได้เด้นี่นี่นี่แต่ว่าสิแซงกันก็สิยากแน่เพราะว่าเดี๋ยวมันสิตกตรงหน้าสิหารถมาเอาขึ้นยาก
สูงเด้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สูงนะเนาะ พุ่นสูงขึ้นมาเนี่ยประมาณสิบเศร้าเออประมาณใน
โอ้เป็นเมตร
ห้าสิบเส้นเออประมาณเมตรประมาณเมตรห้าสิบเส้นพุ่นรถก็เจ้าก็มาเด้พี่น้องเอ้ยรถก็เจ้าก็มาหลายเลยแต่ว่านี่มันมันเป็นกลางเว้นแต่ว่ามื้อนี้แดดบ่แห้งมาได้ก็เลยเหมาะได้โอกาสเลยก็เลยถ่ายทอดให้เบิ่งเลยว่าโอ้ประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้นนี่ประเทศไทยนี่คือเจริญแท้โอ้พอ
เป็นเมตรพู้นแหล้ว
อี พี นั่นขอพาไปเบิ่งไอ้คลิปก่อนๆขอพาไปเบิ่งไอ้ในเมืองเนาะ
แม่น
คันในเมืองนี่บ่ได้แปลกใจเลยแต่อันนี้มันอยู่บ้านนอกอยู่บ้านนอกคอกนาแบบเดียวกับบ้านข่อยแต่ว่าเป็นทางดำทางคอนกรีตเลยพี่น้อง
น่าตกใจเนาะ
โอ้ยนี่นะเพิ่นสร้าง
สิ่งสำคัญเจ้าเห็นบ่มีไฟอีกนะ
ไฟฟ้า
แน่มีไฟส่องแสงสว่าง
อ๋อมีไฟไฟสว่างตามหนทางอีก
เออ
โอ้
ขนาดทางใหญ่ๆบางบางไอ้บางบางบ่อนนี่บ่มีเด้
แม่นแม่นบางพื้นที่บ่มีแต่ว่านี่แบบคันเว้าแล้วก็ทางทงหน้าไปหาใส่เบ็ดกบเบ็ดเขียดบ่ต้องย่านไผเบิดก็ได้นี่มีไฟ
สว่าง
เออโอ้ยนั่นแหละคลิปนะขอยขอยสิพาไปเบิ่งว่าข่อยมาเดี๋ยวข่อยสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกที่พื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่นี่แหละข้อยก็ขี่รถเข้ามาลงๆลืมๆดอกแต่ว่ามีอีกบ่อนหนึ่งที่ข่อยสิไปแต่ว่าบ่อนนั้นมันบ่ได้ใหญ่ปานนี้อันนี้ก็ขี่เข้ามานี่ประมาณห้ากิโลหกกิโลเด้พี่น้องยังบ่ทันเบิดอยู่ทางยังเข้าไปอีกปุ๊ปุ๊
สุด
สุดคือสิเป็นแบบทะลุ
เจ้าแปลกใจบ่
แปลกใจว่า
เฮือนคนหยังคือมาอยู่อยู่ทุ่งนา
โอ้
เจ้าแปลกใจบ่เฮือน
เป็นหมู่บ้านไหมเนาะ เป็นหมู่บ้านแบบ เป็นเฮือน เฮือนคนรวยเด้พี่น้อง
หมู่บ้านจัดสรร
เออ เป็นเฮือนคนรวยแบบว่าเพิ่นเพิ่นสิ
มี
ปลุกขึ้นมาแบบเป็นเป็นกลุ่มเนาะเป็นหมู่
แม่น แค่สามสิบหลัง
เออ
ก็สิมีแค่ในคล้ายๆกับเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งอะไรอย่างนี้
แม่น เอ๊ะ เป็นหยังเพิ่นคือเอามาปลูกไว้ทุ่งนานี่นะอีนี่นี่
ก็นี่ไง นี่ไงนี่ไง
มันเป็นอะไร
เจ้าก็สงสัยคือข่อยบ่ ข่อยสงสัยแฮงเลยเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น
หรือว่าแบบมันสิปลอดสารบ่
ก็อาจจะเป็นไปได้เลย
เออปลอดสารนี่แหละมันก็มีโรงงานอยู่เลย
โรงงานอยู่แต่มันโล่งไงบ่ได้แออัดไง
อ๋อคือ
มันธรรมชาติกลิ่นธรรมชาติ
บัดนี้ ราคานี่ถ้าคาดเดาคาดเดานี่จะว่ามันสิพอๆกันบ่กับในเมืองหรือว่าถูกกว่า
ข้อยว่ามันอาจจะถูกกว่าหรือเปล่า เพราะมันความสะดวกด้วยไง มันอาจจะมองถึงความสะดวกมันขึ้นกับคนชอบอะแหละ บางคนเขาอาจจะชอบแบบนี้ไง
ชอบแบบบ้านนอกเขาเนาะ
แม่น
แบบ กินหญ้า กินขี้โคลนอย่างงี้เนาะ
ทุกคนเห็นนะรถจะแล่นตลอดนะทุกคน
แม่น
เออ
บ่บ่แม่นว่าทางเมืองนานี่บ่แม่นว่าสิมีแต่รถชาวนาแล่น
แม่น
รถพ่อค้าชาวขายครับเพิ่นก็ลัดไปลัดมา มันก็คือสิแบบว่าคือว่าแหละเนาะแบบ คือทางไปหน้าเนี่ยมันสะดวกสบายนะแบบมันลัดออกไปใส่เส้นนั้นเส้นนี้ได้นี่คนก็ขี่เข้ามาจัก จักสิจักทางออกบ่จักนี่ นี่ตอนนี้ยังงงอยู่เลยเพราะว่าเคยขี่เข้ามามันเป็นคอนโดเนาะข้างหน้า
แม่น
ขี่เข้ามาขี่เข้ามาเออ
มีคอนโด
ขี่เข้ามามาเจอ
สิ่งที่เราเห็นนะแต่ว่าข้างหน้าจะเป็นหมู่บ้านแล้วข้างหน้า
แม่นแม่นมันเป็นหมู่บ้าน
พู้ เริ่มจะมีหมู่บ้าน
แต่ว่ามันก็ เฮ้ยมันก็แปลกใจว่าเบา
มันน่าแปลกอยู่
เออ คือ บ่าวกุ้งนี่แปลกใจเลยแปลกใจว่า เฮ้ยประเทศไทยเพิ่นพัฒนาไปได้ขนาดนี้แล้วบ่ ความเจริญก้าวหน้าของเพิ่นนี่มัน เขตอาเซียนนี่ก็ห่วย ก็คือว่าอันดับหนึ่งคือกันได้ค่อยว่านี่คันว่าเป็นปานนี่ได คือมันเจริญไปเบิดเลยเด้นี่ จักเจริญบ่เจริญแล้วเนาะทางไปหน้าก็ยังเป็นทางดำโอ้นี่แหละพี่น้องเอ้ยสะออนบ้านนอกพอมาเห็น อยู่ทงไฮ่ทงหน้าผัดมาสะออนหนทางถนนหนทางบ้านเพิ่น ก็เลยแบบถ่ายทอดให้เห็นว่า เออจากใจคนบ้านนอก พอได้มาเห็นแบบ สวรรค์บ้านนาที่แท้จริงนี่คือสวรรค์บ้านนาที่แท้จริงเลยนี่ทงไฮ่ทงหน้าเพิ่นนี่ห่วย <laughs> คันดำนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้พี่น้องเอ้ยจักสิแล้วนี่
โอ้ยน้ำเพิ่นในใหญ่เด้เบิ่งติล่ะ
เออ โอ้
นี่
อ่ะ นี่แหละ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งซ้ำนี่แหละความสะดวกสบายและก็ความเจริญ สวรรค์บ้านนาของประเทศไทย ผู้ใดมีความคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามา พูดคุยกันได้เนาะว่า มันมีแค่ที่ที่ข้อยเห็นนี่บ่หรือว่ามันยังมี ความแตกต่างหลายกว่านี้อีก แต่ว่าสิ่งที่ข้อยเห็นนี่คือข้อยกับ อุ๊ยนี่นะประเทศไทยเพิ่น พัฒนาไปได้ขนาดนี้แล้วเด้ เนาะ เอ้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สบายด
สบายดี
บ่าวีกุ้งสบายดี